สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะกินข้าวแล้วนะคะทุกคนกินข้าวกันหรือยังดิฉันกำลังจะทานข้าวแล้ว ดิฉันกำลังจะทานข้าว หิวข้าวหิวปลาไปหมดโอ้โห หิวข้าวหิวปลาไปหมดเลย อืม รอกับข้าวเสร็จก่อนเลยรอกับข้าวเสร็จก่อน วันนี้ออกไปงานที่ไหนไหมไม่ไปค่ะ ไม่ไปค่ะเหนื่อย ขี้เกียจ ขี้เกียจ เดี๋ยวจะกินข้าวเสร็จจะไปดูต้นไม้เขาเอาต้นไม้มาลงตั้งแต่เช้าละ เขาเอาต้นไม้มาลง สั่งต้นไม้ไปเจ็ดต้น เรากำลังเอามาปลูกให้ กำลังเอาลงอยู่ค่ะ ให้คุณพ่อดูอยู่ ให้คุณพ่อเขาดูแล ระยองดีไหมก็งานทั่วไปค่ะมันก็เหมือนเหมือนงานแต่ว่าก็มีพี่พี่ เอฟ ซี เยอะหน่อยเมื่อวาน บูธบูธไม่เยอะบูธไม่เยอะคนเยอะนะ คนเยอะนะคนแบบมาแบบซื้อของกินของอะไรอะเยอะมาก บูธบูธถือว่าไม่เยอะยี่สิบแปดบูธไม่เยอะ ก็ไม่เยอะก็ดีมันก็ทำให้ขายดี ร้านค้าไม่เยอะก็ดี มันก็ทำให้ขายดีเจอพี่อาร์ตด้วย เจอพี่อาร์ตเจอพี่จักรบุ๋มก็เจอพี่จักรบุ๋มมาตอนตอนหลัง เจอพี่อาร์ตพี่จักรบุ๋ม แล้วก็น้องซัน น้องซันที่เขาขายอะไรอ่ะที่เขาขายกุ้ยช่ายอ่ะอืม ก็ มาเปิดบูธ พี่อาร์ตก็ขยันมากเลยขายขายหมูกรอบจนรวยไม่รู้เรื่องรู้ราวไปเลยอ่ะ พี่อาร์ตอ่ะ เอฟ ซี เขาเยอะมากแล้วเขาขยันไงจับทางถูกมาขายของกินขายอะไร <coughs> คนอุดหนุนเยอะคน support เยอะทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะคะ ทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะอันนี้เป็นช่องใหม่ค่ะ เคาะจอเคาะอะไรให้ด้วย เขาสะอาดเขาสะอาดสะอ้านเขาเป็นคนผิวพรรณดีอยู่แล้วแหมเขาเป็นพระเอกเนาะ เป็นพระเอกดาราผิวพรรณเขาดี สะอาดสะอาด ไปดูข้าวต้นไม้มันลงตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็กลับมางีบร้อนก็กว่าจะ คนงานกว่าจะกว่าจะอะไรอะกว่าจะย้ายต้นไม้กว่าจะอะไร ก็เลยกลับมางีบมานอนงีบตื่นนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวบ่ายๆก็จะไปอีกไปดูอีกรอบนึงว่ามันได้เรื่องได้ราวไหมต้นไม้ไม่ได้ใหญ่มากนะเจ็ดต้นแต่มันก็ ขุดก็เอาเรื่องอยู่นะ มีชมพู่มะเหมี่ยวสองต้น พลาดเลยลืมซื้อต้นชมพู่เดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวค่อยเอามาลงทีหลัง เดี๋ยวค่อยเอามาลง ดันไปเอาต้นไอ้นี่มาดันไปเอาต้น ต้นหมากเม่ามาเพราะมันก็มีอยู่ข้างกำแพงไปละลืม มันมีต้นของลุงกำนันอยู่ฝั่งโน้นแต่มันต้นไม้เขานะมันไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวเผื่อเขาถอนไปก็ดีแล้วแหละเราซื้อมาปลูกไว้ในที่เรา ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นอินจันต้นหนึ่งมะยงชิด แล้วก็แล้วก็ เขียวเสวย แต่ต้นไม้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ที่เขาดูที่เขาเอามาส่งอะ กับต้นมะกอกน้ำแต่มันอยู่กับเรามันอาจจะงามก็ได้ ปลูกไว้ต้นไม้ผลปลูกไว้ให้นกให้กามันกินค่ะ ไม่ได้ซีเรียสซีเรียสแต่ว่าคนต้องกินไม่ อะไรนะ มะเหมี่ยวก็เหมือนกันปลูกไว้ ปลูกไว้ให้นกมันกิน มีความสุขเวลาเห็นนกมันมากินอ่ะ <laughs> อืม ปลูกไป เรากินบ้างนกกินบ้าง สลับกัน คนกินบ้างนกกินบ้าง อืมจบ นะคะสวัสดีสองร้อยกว่าคนเข้าใจให้ด้วยนะคะเข้าจอให้ด้วย เข้าจอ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  อาบน้ำไปซื้อกาแฟ ผมสวยขอบคุณค่ะอืม กุ้งแห้งไม่มีค่ะกุ้งแห้งไม่มีของเลย กุ้งแห้งไม่มีของเลยหมด หมดเลย อาบน้ำทาครีมทาขาหน่อยโอ้ไม่รู้ผื่นขึ้นอีก สวัสดีค่ะคุณพี่ไข่มุกสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยขอจอขอใจให้ด้วยนะคะขอจอขอจอไป อืมความสุขของข้าวโอ๊ตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนเลย everyone everyone กินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ คุณแม่ไม่อยู่คุณแม่เพิ่งไป เอ่อไปให้ยา หมอโทรมาว่าเตียงว่างก็เลยหมอก็เลยไปให้ยา เตียงว่าง เตียงว่าง ไม่สวยค่ะหิวข้าวมากกว่า ความสวยเอาไว้ก่อนความหิวมาแล้วก่อนนะคะหนูไปกินแล้ว พ่อเขายังไม่กลับมานะ นะคะ วันนี้ขายทุเรียนทอดนะวันนี้ขายทุเรียนทอดนะ วันนี้ขายทุเรียนทอดนะจ๊ะ สั่งทุเรียนทอดกันได้เลยวันนี้ทุเรียนทอดฉ่ำๆ